สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักเลข ชาแนล นะคะ ก็มาคุยกัน หลังหวยออกนะคะ ว่าชุดไหนที่เข้าแล้วก็ชุดไหนที่ไม่เข้า งวดนี้ก็มีเข้าหลายชุดแล้วก็ไม่เข้าก็หลายชุดนะคะไอชุดที่จับคราวที่แล้วที่เข้าเก้าสี่ชุดงวดนี้ก็เข้าแปดสามอีกนะคะ และแถมเอาอีกเซตหนึ่งมาไว้หลักร้อยเข้าตรงๆเลยค่ะห้าแปดสามแต่แอดไม่ได้ลงให้นะคะโต๊ด ที่ว่าเป็นชุดโต๊ดเดี๋ยวงวดหน้าจะทำให้นะคะ ก็ เด่นล่างที่ผ่านมา ชุดนี้นะคะ ศูนย์ สองหกเด่นล่างหนึ่งตัวหนึ่งอ่าสองตัวมาหนึ่งตัวล่างนะคะก็ออกที่สี่สองนะคะ อันนี้วิ่งล่างเด่นล่างวิ่งล่างเจ็ดกับเก้าไม่เข้านะคะอ๋ออันชุดนี้ไม่ได้ลงเพราะว่าผิด ผิดนะคะ ชุดนี้ลงไปเด่นบนเจ็ดกับเก้าไม่มีเลยผิด ชุดนี้ ไม่ได้สอนอ่าล่างชุดนี้เข้าค่ะเข้าเลขสี่ เข้าเลขสี่นะคะ ก็จับชุดอยู่จับชุดกับ อีกชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งแต่ไม่เข้านะคะมาห้าหกเจ็ด ไม่ถึงสี่ แล้วก็วิ่งล่าง ชุดนี้ เก้ากับศูนย์จับชุดคู่กับสองกับเจ็ดไม่มานะคะ ส่วนสูตรอันนี้นะคะ เดินเดินดีทั้งบนล่างนะคะ ก็ งวดนี้ก็เข้า ห้าแปดสามข้างล่างสี่สองเข้าทั้งสี่ทั้งห้าบนล่างเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุดในสูตรที่ของป้านีนะคะ ของป้านีงวดนี้ก็เข้านะคะเอ้ยไม่อ่าใช่ค่ะงวดป้านีเข้าล่างสี่สอง ส่วนเด่นล่างนะคะวันนี้ได้หกเจ็ดแปดร้อยบนนับต่อ เริ่มเริ่มไม่ดีและเริ่มผิดเป็นงวดที่สาม จริงๆสูตรนี้เดินดีมาตลอดนะคะมาช่วงนี้ เป็นหกเจ็ดแปดเลขออกสี่นะคะ ไปชุดเด่นบนนี้ค่ะที่ว่าถูกแปดสาม จับมาเป็นหลักสิบชุดที่รักมากชุดนี้เด่นบนสามตัวมาแน่หนึ่งตัวนะคะ ก็เข้าที่เลข แปดนะคะแปดหลักสิบ ส่วนอันนี้เป็นเลขสองตัวล่าง สองตัวมาหนึ่งตัวก็เข้าที่ สองนะคะออกสี่สอง ส่วนอันนี้ อ่าเด่นสิบบน ชุดนี้ไม่ได้ลงให้เพราะงวดที่แล้วผิด สูตรมันเยอะค่ะก็คัดสูตรลงบ้างอันนี้ผิดไม่ได้ลงให้ นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเลขเด่นล่างเดินดีศูนย์ หนึ่ง สองก็มาที่สองหลักหน่วยนะคะ สูตรที่สามมาจับกับจุดสูตรที่สี่ก็ไม่เข้าเข้าแต่เลขสอง เลขสี่ไม่มานะคะเนี่ยจับชุดเนี้ยค่ะ กลายเป็นเลขหกเจ็ดแปดไปซะ เนี่ยค่ะจับให้ แต่ก็ตัดออกไปหลายชุดอยู่ ตัด ตัดที่ดับล่างอ่ะ เจ็ดแปดหก จริงๆ ก็เหลือไม่กี่ชุดนะคะชุดนี้ไม่เข้ามาไม่ มาสองอย่างเดียวไม่มาสี่ ส่วนเด่นบนชุดนี้ค่ะที่จับกับเลขเมื่อกี้นี้ หกเจ็ดแปดนะคะแล้วก็มาจับกับชุดนี้ที่งวดที่แล้วเข้าเก้าสี่นะคะ ที่จับคู่กัน งวดนี้ก็จับให้ นี่นะคะ นี่นะคะ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะคนที่ไม่เคย ยังไม่เคยดูนะคะยังไม่เคยเข้ามา คลิปนี้ลงลงไว้ ก็เอาหกเจ็ดแปดชุดเมื่อกี้สามตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็เอาชุดนี้นะคะ สองสามสี่เด่นบนเนี่ย วันที่แล้วก็จับชุดนี้เข้าเก้าสี่นะคะ เด่นบนวิ่งบนสองชุดนี้ใช้ได้นะคะจับ และแอดก็ตัดให้ก็เหลือน้อยตัวนะคะ ตัดนี้คือตัดตัวกลับด้วยนะคะเพราะว่าสี่ดับสนิท เจ็ดกับสี่ไม่มาด้วยกันเจ็ดกับสามไม่น่ามาด้วยกันแปดกับสี่ก็ไม่มาด้วยกัน ก็ตัดไปก็ถูกที่ ก็มาที่หมึก มาที่ชุดนี้นะคะแปดสามแล้วดูไปนะคะ แปดสามอันนี้ถ้าเข้าสาม เลขที่ออกคือ ห้าแปดสามนะคะ นะคะชุดนี้เข้านะคะ ชุดนี้ตามไว้เลยนะเพื่อนๆงวดหน้าก็ แล้วแถมแอนเอา อีกชุดหนึ่งห้าหกเจ็ดมาใส่หลักร้อย แล้ว ไม่อยากจะพูดเลยว่าไม่ลงเสียใจมากไม่มีเวลายุ่งยุ่ง ก็แอดก็ทำไว้เนี่ยแต่มันเละๆหน่อยนะบอกว่า มากๆไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทำไว้เนี่ยแล้วก็ตัดเจ็ดตัดเนี่ยก็เหลือแค่นี้ค่ะ เป็นชุดโต๊ดก็เนี่ยเนี่ยเข้าเนี่ย ห้าแปดสามตรงๆเลย งวดที่แล้วจับแบบนี้แต่เอาเอานี้มาไว้ข้างล่างก็เลยถูกเก้าถูกเป็นตัวโต๊ด อย่างวันนี้จะจับให้อีกนะคะก็เล่นโต๊ดก็ได้ ก็จะเหลือประมาณสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ก็ไปอีกสอง สิบหกชุด ก็ไม่เยอะนะคะสิบหกชุดโต๊ดโต๊ดอย่างเดียวก็ได้ถ้าเต็ง เต็งก็เต็งไว้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ได้ ชุดนี้ชอบค่ะ เข้าสองครั้งแล้วที่ลองจับดูนะคะก่อนหน้านั้นไม่ได้ลองจับ จับแต่ชุดอื่น ค่ะต่อไป หวยล็อกหวยล็อกก็เข้านะคะแต่เข้าเป็นตัวกลับ เข้าล่างเอ้ยเข้าบนเป็นตัวกลับ หวยล็อกนะคะ งวดที่แล้วเข้าหนึ่งสี่ล่าง นะคะเป็นงวดนี้เป็นงวดที่สิบห้าเข้าเลขนี้นะคะ เป็นตัวกลับนะคะ สามแปดแปดสามเพราะว่าชุดนี้ต้องเล่นกลับบนล่างเราก็ตัดตัวดับไป ก็ถูกชุดนี้นะคะ ออกที่บน ออกที่บน ห้าแปดสามเป็นตัวกลับนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ถ้าตัดออกไปบนล่างก็ไม่เยอะเพราะว่าล่างดับอะไร ต่อไปหวยชุดนี้ไม่เข้าไม่เอาแล้วนะคะ สูตรแต้มกับ ล่าง ไม่เข้าเลย สองงวดทิ้งไปเถอะ แต่ก็จับให้นิดๆเพราะว่าดูมองแล้วเลขไม่สวย แอดตัดให้หมดเลยเห็นไหมเหลือแค่ไม่กี่ชุดเอง ล่าง ตัดจับตัดแล้วไม่สวย เหลือแค่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแค่นั้นเอง พอมองดูแล้วเลขไม่เข้าแก๊ปเพราะว่าแอดชอบสี่กับห้าล่าง ชอบห้าบนห้าล่างแล้วก็ชอบสี่ล่างแต่ ไปวิ่งเลขอื่นนะคะ ของตัวเองไม่วิ่งนะคะ ก็ชุดนี้นะคะ สูตรบนล่างเดินดีนะคะ บนล่างเดินดีชุดนี้ก็ บนเข้าห้าแปดสามล่างเข้าสี่สองก็มาทั้งบนทั้งล่างนะคะชุดนี้ชุดนี้ใช้ได้ผิดผิดไปก็มาต่อเดินต่อเห็นไหมคะ แล้วไป สูตรบนล่างอ่า สูตรวิ่งบนล่างเดินดีนะคะ อ๋อเลขนี้ไม่ได้ให้ไปงวดที่แล้วผิดผิดสองครั้งเราทิ้ง ทิ้งไปเลย ไม่เอานะคะ วิ่งบนเด่นบนชุดนี้ก็ไม่ได้ลง ก็มาชุดนี้ค่ะวิ่งบนเดินดี จับชุดนี้เจ็ดสองกับเมื่อกี้เจ็ดเก้านะคะ เห็นว่าน้อยชุดก็เลยจับดูแล้วก็ตัด ก็เหลือแค่นี้เอง น้อยชุดก็ไม่เข้าไม่ชอบด้วยนะคะเห็นเลขเผื่อจะเข้านะคะเพราะว่า ตามสูตรนะคะก็จับตามสูตรไม่เข้าชุดนี้ไม่เข้า ส่วนอันนี้ เด่นบนที่เมื่อกี้เอาไปจับเป็นหลักร้อยนะคะ ชุดนี้เดินดีมาก คือสามตัวห้าหกเจ็ดเนี่ยยังไงก็ต้องมาบนหนึ่งตัวนะคะไม่น่าพลาด อย่างต่ำต้องมาหนึ่งตัว แล้วก็เด่นบนอันนี้เน้นที่สิบบนกับหน่วยบนนะคะ เน้นที่ศูนย์กับสามก็มา ก็ออกที่สามนะคะ ออกห้าแปดสามนะคะ ต่อมาชุดนี้ค่ะล่าง หนึ่งห้าหกกับห้าหกเจ็ดสองตัวนี้หนึ่งห้าหกกับห้าหกเจ็ด ไม่มาเลย มาสี่สองนี่นะคะแอดจับให้ แต่ก็ตัดไปเยอะ ก็เหลือไม่กี่ชุดนะคะล่าง อันนี้ตัวตรง อันนี้ตัวกลับ ก็ไม่มีสี่ ผิดไปนะคะชุดนี้ ตอนนี้เลขวิ่งบนล่างชุดนี้เข้าเข้า เข้าห้าบน แต่ไม่มาล่าง แต่เรามาจับมันไม่เข้านะคะ ได้สามสี่ห้ากับห้าหกมาจับกันเป็นเล่นบนล่างไม่เข้าแล้วก็ตัดไปตัดไปเหลือไม่กี่ชุด ดับบนสี่ ดับแต้มล่างเก้าดับแต้มใช้ได้นะคะดับแต้มล่างเก้า ต่อไปวิ่งบนเดินดีชุดนี้ที่มาจับสามตัวสอง แปดสามนี่นะคะสองแปดสามแล้วก็อีกชุดหนึ่งได้ห้ากับศูนย์ แอดก็จับถ้ามันออกห้าสองแปด แปดห้าสองนะเพราะว่าแปดกับสามมันอยู่ด้วยกันเนี่ย แอดก็ไม่ได้จับมารวมกันอย่างนี้นะคะจับเสียง จับแล้วก็แต่ว่าก็ให้คู่โต๊ดสองตัวกับคู่โต๊ดไปนะคะ คู่โต๊ดก็ถูกห้าสามห้าแปดนะคะ เสียดายตัวนี้ถ้าจับ ถ้าจับเอาแปดมาใส่เอาสามมาใส่นะคะ ก็ถูก มัน สามมาเยอะจังเลยข้างหน้าสองตัวข้างหลังยังมาอีกมาเป็นสองก็ทะลุเลยนะคะวันนี้ ดับร้อยศูนย์ห้าสี่แปดแต่ว่าผิด ห้านะคะ ก็เข้าคู่โต๊ดนะคะห้าแปดห้าสาม แต่แปดกับสามมันอยู่ด้วยกันไงแอดก็เลยไม่ได้มาจับแอดจะจับแค่ว่ามาหนึ่งตัวมาหนึ่งตัวอย่างนี้ แต่ถ้าเอาชุดนี้นะคะ เอาพวกนี้นะคะห้าตัวนี้ไปเล่นสามตัวบน กลับไปกลับมาก็เข้านะคะ ก็เข้านะคะห้าแปดสามเอาชุดนี้ได้นะคะบางคนจับจับเก่งจับเป็นนะคะ แล้วก็จับตามสูตรนะคะ ก็ยังใกล้เคียงถึงจะผิดก็ยังใกล้เคียงก็มีสูตรดีกว่าไม่มีนะคะ แต้มเด่นล่างไม่เข้า อันนี้เป็นคือเลข เลขป้านีนะคะเลขป้านีได้ พัดลมมันพัด เจ็ดแปดสี่ห้าหนึ่งสองนะคะ ก็ เข้าชุดสี่สองนะคะ ห้าแปดสามไม่มีสามนะคะ ถูกที่ข้างล่างสี่สองนะคะของป้านี งวดที่แล้วผิดงวดเดียวถูกมาหลายงวดมากเลยเพิ่งผิดงวดที่แล้วแล้วก็กลับมาเดินต่อนะคะ ก็จับเพื่อนๆเอาไว้พิจารณาใช้ได้ป้านีเลขล็อกแล้วก็ป้านีใช้ได้ อันนี้ช้ำใจมากเลย เขาเข้ามาหลายงวดก็อยากจะเผื่อแผ่สมาชิกเพื่อนฝูง เลขวิ่ง เขาเข้าจริงๆนะคะเข้ามาแบบ ยังไงวิ่งบนล่างก็เข้าตัวหนึ่งอย่างงวดที่แล้วเข้าทั้ง สี่บนแล้วก็หนึ่งล่าง แต่แอดไม่ชอบไงก็ไม่เอาก็ไม่วิ่งสี่ไม่ชอบสี่หนึ่งก็แอดก็ติด ดับเล็กๆวันนี้ก็มาอ่ะแก้ตัวใหม่ในเมื่อเขานั่นก็วิ่งค่ะไม่เข้าของตัวเองไม่วิ่ง จริงๆเลขตัวเองชอบอยู่นะ ชอบสี่กับห้ามากเลยล่างเนี่ย จริงๆชอบสี่มากเพราะห้าจะดับสิบ ห้าบนก็ชอบแต่โหติดกับหลักร้อยกับหลักสิบแอดก็เลยไม่ได้มาจับรวม ชุดที่สรุปเด่น สรุปบนนะคะ คือให้สองกับสามมาตัวลืมแยกลืมแยกชุดแล้วก็หกกับเก้ามาตัวแล้วจับ แต่ถ้าเอาหกตัวนี้ เอาหกติดตัวนี้มารวมกันนะคะ แล้วก็สลับไปสลับมาก็ถูกนะคะสามตัวบน ก็จะถูกห้าแปดสามนะคะหรือจะถูกโต๊ดก็แล้วแต่นะคะ ส่วนคู่ก็จับ ไม่ได้เอาแปดมาใส่กับสามนะคะจับหกสองเก้าเนี่ย ตามที่เห็น นี่คือกลับให้แล้ว แล้วก็ตัวกันตัวกันไอ้บอกไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่สวยกันไว้เฉยๆส่วนสามตัวบนก็จับ เนี่ยค่ะสามสองเก้าสามหกแปดแต่ไม่ได้มีสามห้าแปดเพราะ คิดว่าห้ากับแปดยังไงมาหลักหน่วย คิดมากไปนะคะ ก็เลยจับนี้แต่ถ้าแต่ก็บอกให้เพื่อนๆสมาชิกจับเอาเลยนะคะ อาจจะมีคนฟุกฟุกจับถูกก็ได้ ก็ข้างบนก็ไม่เข้านะคะให้แต่ตัวชุดไป หกตัวก็อยู่ในหกตัวนี้นะ ห้าแปดสามแต่เราจับออกมาไม่ถูก ต่อไปสรุปล่างให้เด่นสี่กับห้าอาจจะพูดทุกคลิปเลยว่างวดนี้ชอบตั้งแต่คลิปแรกๆเลยพูดทุกคลิปว่าชอบชอบห้า ชอบห้ามากชอบสี่ห้ามาก ยังไงวิ่งวิ่งก็วิ่งห้ายังไงต้องมาตัวหนึ่งบนล่างก็มาบนนะคะ แต่ล่างไม่มามาเป็นสี่สี่ก็ชอบอยู่เพราะสี่นี่เด่นสุดเลยอะสรุปล่างสี่นี่เด่นสุด ก็ให้สี่ศูนย์ สี่แปด สองสี่ หกสี่แล้วก็ห้าแปด แปดห้า ห้าแปด แปดห้ากลับให้แล้วก็พวกนี้ให้กลับด้วยนะคะแอดบอกให้กลับด้วยนะคะก็คือถ้ากลับก็จะถูกสี่สองนะคะ เพราะว่าเน้นที่สี่กลับไปก็ไม่เท่าไหร่ ตัวกัน ตัวกันแอดบอกไม่ต้องกลับ เพราะว่าห้า ห้า ห้ามันไม่มาหลักสิบล่าง นะคะ อันนี้บอกให้กลับด้วยก็สรุปล่างก็ถูกนะคะ เข้าที่สองสี่ตัวกลับ ส่วนอันนี้ก็มาแต่ว่า เราจับไม่ถูกเองแต่ก็ให้ในหก ในหกตัวแล้วก็ในสองกับสามแอดบอกว่ามาตัวเดียวนะคะ มาแค่ตัวเดียวแต่แอดไม่ได้ตัดแยก หกกับเก้าก็มาแค่ตัวเดียวจริงๆนะจับ จับดีๆนะ ก็โอ้ยคลิปยาวเลยไม่ได้มอง ก็สรุป วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหน เนี่ยแอดเอานี่มาลงให้ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเมื่อหน้าเราเราวิ่งของเราเองดีกว่าไหมคะ <laughs> โอเคนะคะขอบคุณเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะกดติดตามด้วยก็ได้ค่ะเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เด้งไปให้ ขึ้นไปนะคะจะได้เห็นทุกคลิปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ